สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมูลการนะครับเกี่ยวเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ช่วงนี้นะข่าวร้ายๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับในยุโรปนะครับในอเมริกาเหนือนะ รวมถึงในเอเชียเราด้วยนะครับแต่ก็มีข่าวดีอยู่ข่าวหนึ่งนะครับนั่นก็คือจีนนะครับนะซึ่งเคยเจอข่าวร้ายมาก่อนนะ ก็เรียกว่าน่าจะจำกัดนะครับการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเอาอยู่แล้วนะครับนะทุกวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับเรียกว่าลดน้อยลงไปมากเลยนะเหลือเลขแค่สองหลักนะ ไม่ถึงยี่สิบคนต่อวันนะเท่าที่ฟังข่าวมาในช่วงวันสองวันนี้นะบางวันก็ลงถึงหลักเดียวด้วยนะ ก็ประมาณสักสิบห้าคนนะครับต่อวันก็เรียกว่าข่าวดี ข่าวดีอีกอันนึงก็คือว่าจีนนะครับก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญการแพร่ระบาดนะครับสู่อิตาลีนะครับเพื่อช่วยเหลือในการสู้กับนะโควิด สิบเก้า นะฮะนี่เป็นข่าวดีของความร่วมมือนะครับนะของโลกนะครับว่าถ้ามีประเทศหนึ่งสามารถจำกัดได้นะครับเราก็ส่งนะผู้เชี่ยวชาญเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นข่าวนะครับณกรุงเซี่ยงไฮ้นะครับตอนออกของประเทศจีน สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบ นะครับผู้เชี่ยวชาญจีน เจ็ด ท่านนะฮะเตรียมเดินทางไปอิตาลีเพื่อช่วยเหลือนะครับการที่ถูกนะกระทบจากโคโรนาไวรัสนะครับที่เลวร้ายที่สุดนะของประเทศในยุโรป ต่อสู้นะครับ รบกับการแพร่ระบาดนั่นเองนะครับโดยเครื่องบินเนี่ยออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาตินะครับเซี่ยงไฮ้ปูดงนะครับ นำพาสัมภาระและวัสดุทางการแพทย์หนัก สามสิบเอ็ด ตันนะรวมถึงอุปกรณ์นะครับดู ดูแลนะผู้ป่วยอย่างเข้มงวดนะฮะและก็เครื่องมือที่ใช้ในการป้องกันนะครับ โดยกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้นะครับก็นำโดยรองประธานนะครับของสมาคมกาชาดจีนนะครับและผู้เชี่ยวชาญ นะจากศูนย์ควบคุมและป้องกันเชื้อโรคนะครับนะของจีนนะครับนะ ก็ได้ เดินทางไปในครั้งนี้นะครับอันนี้น่าเป็นข่าวดีนะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าท่ามกลางนะข่าวโหไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดโควิดหรือว่าเศรษฐกิจนะครับ อย่างดาวโจนส์นะก็ร่วงลงมาขณะนี้ก็เรียกว่าน่าจะร่วมๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจุดยอดแล้วนะก็ส่งผลให้เกิดความแตกตื่นในทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับนะเพราะว่าอิตาลีก็ล็อกดาวน์นะครับนะอีกหลายชาติก็มีมาตรการที่จะเข้มงวดนะมีการปิดน่านฟ้านะไม่ให้มีการเดินทางนะระหว่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมมองว่าเป็นข่าวดีนะ เพราะว่า มีผู้ที่ผ่านออกมาจากนะวิกฤตนะจากจุดสูงสุดของการระบาดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการส่ง นั้นลำเลียงเอาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญการให้คำปรึกษาเนี่ยนะเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็เข้าใจว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลายนะครับโดยทางจีนเราคาดการณ์ว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลายได้ภายในสิ้นไตรมาสที่สองนะทั่วโลกก็น่าจะจำกัดการระบาดไว้ได้นะครับก็ต้องติดตามข่าวนะอย่างใกล้ชิดนะครับผมมองว่านี่เป็นข่าวดีนะอย่างน้อยก็มองเห็นว่า มีวิธีการที่จะรับมือนะแล้วป้องกันการแพร่ระบาดได้นะครับนะโดยการช่วยเหลือ ร่วมมือกันโอเคนะงั้นใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับภัยคุกคามนะของมนุษย์ก็คือโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ต้องร่วมมือนะฮะเพื่อจำกัดโอเคครับเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ